ทุกคนวันนี้กุ้งกิ้งอยู่ที่ Majia clinic แผนจีน ฝังเข็มยาจีน และครอบแก้วเข้ามาด้านในก็จะเป็นแนวมินิมอลสไตล์จีนๆมาก ที่เลือกมาวันนี้คือกุ้งกิ้งอยากมาปรึกษาคุณหมอนะคะว่าเราเนี่ยเป็นไมเกรนบ่อยมากๆ แล้วก็เวลานั่งเนี่ยปวดเอวสุดๆ แถมเป็นคนที่เลือดไหลเวียนไม่ดี จะทำยังไงได้บ้าง คุณหมอเลยแนะนำให้เราฝังเข็มครอบแก้วนะคะ นี่ก็เป็นการฝังเข็มนะคะ ก็จะแทงลงไปบนจุดตามเส้นลมปราณให้กับผู้ป่วยนะคะ ที่มีอาการปวดตื้อๆ ปวดหน่วงๆ หรือว่ารู้สึกร้าวไปตามทางเดินของเส้นลมนะคะ คุณหมอก็จะฝังเข็มไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วก็กระตุ้นด้วยไฟฟ้านะคะทำให้เข็มเนี่ยอุ่นๆด้วยนะคะ ต่อไปก็เป็นการครอบแก้วค่ะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวด แต่ก็สามารถรักษาอาการเจ็บป่วยอื่นๆได้นะคะ เช่น โรคระบบทางเดินอาหาร โรคระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะไอเรื้อรัง หอบ อัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ หลังจากทำคือสบายตัวมากๆนะคะ ก็อยากแนะนำเลยนะคะ คลินิกมาง่ายมาก จะเห็นป้าย Little Walk บางนา แล้วก็เข้ามาเจอคลินิกอยู่นี่นะทุกคน ใครที่ปวดเมื่อย มีอาการปวดหัวเป็นไมเกรนบ่อยๆนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะ Majia clinic ค่ะ